ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ผม Mansum Gamer TV นะครับ ในเกม Office ผีสิงนะครับ ก็ ใกล้จะจบแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่จบสักทีนะครับ โอเค ก็รอบที่แล้วนะครับ เราพลาดนะครับ เราพ่ายแพ้ให้กับมันนะครับ มันก็คือพี่เลื่อยนั่นเองนะครับ โอเค เราก็จะมาเล่น ด่านเดิมกันเลยนะครับ รู้สึกสลึมสลือนะครับ เพิ่งตื่นนอน โอเค สลัดสลัดความง่วงออกไปนะครับ อ่ะ มาเล่นเกมอย่างสดใสกันเลยดีกว่า ตื่นมาก็เล่นเกมเลยนะ โอเค ตอนนี้เรารู้เส้นทางหมดแล้วนะครับ ว่าเราต้องไปที่ไหนบ้างนะครับ เราก็ต้องพังนี่เข้าไปนะครับ แวงแวงแวงโอเค เสียงมันเบาไปไหมเนี่ย เพิ่มความหลอนนะครับ เพิ่มเสียงเพลง ในนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ตอนนี้เรารู้หมดแล้ว ถ้าเรามาตรงนี้นะครับ ย่อ พี่เลื่อย โอ้โห เกือบไปแล้ว จุบจุบเอาเอาพี่เลื่อย โอเค ไหวไหวไหวอยู่ โอ้โอ้ตีไม่โดนเลย พี่เลื่อยก็ตีเราไม่โดนเหมือนกันครับ อ่า โอเค ทีนี้นับเราก็จะมาเอากระดาษตรงนี้นับ แงบ มันก็จะเป็นภารกิจนะครับ ตรงนี้นับเราก็พิมพ์ชื่อตัวเองลงไป <laughs> พิมพ์เพื่ออะไรไม่รู้นะไม่ใช่ ไม่ใช่หรอกนะครับ มันไม่ได้ให้พิมพ์ชื่อตัวเองหรอก ผมก็มั่วเอาเองนะครับ อ่ะ ทีนี้นับกุญแจก็ กุญแจอยู่ห้องไหนวะเนี่ย ผมลืมแล้วอ่ะ อ๋อ น่าจะเป็นห้องนี้มั้ง ใช่ไหม มันอยู่ห้องสุดท้ายดิครับ โอเค แล้วพอเราออกไปนับก็จะเจอพี่เลื่อย แงบ สวัสดีกุญแจ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ามัน สุ่มที่นะเว้ย ไม่ใช่ว่ามันเปลี่ยนที่นี่ซวยนะเว้ย เสียเวลาหาอีก โอเค แต่มันคงไม่น่าจะเปลี่ยนที่หรอก อ้าว กุญแจ อ้าวอ้าวประตู ประตูปิด โอ้โห ประตู โอเค เฮ้ อ๋อ อยู่อีกห้องหนึ่งนะ ผมจำผิด โอ้ ความจำนี่นะ แล้วก็จะเจอกับพี่เลื่อยย่อ อ้าว โอเคดีแล้ว ไม่มีนะ นี่ไงครับ โอเค มันไม่เปลี่ยนที่นะครับ เราเปลี่ยนขวานบ้างไหม อันนี้แรงกว่าหรือเปล่า อันนี้เป็นค้อนนะครับ ค้อน ค้อนกับขวานนั่นไหนแรงกว่ากัน เดี๋ยวเรามาลองทดลองเลยดีกว่านะ อ้าวไม่มีพี่เลื่อยเหรอ เฮ้ย โอเคไม่มีนะครับ ตอนนี้เราได้สองแล้วใช่ไหม โอเคนะครับ <laughs> นี่ก็จะเป็นห้องที่เราตายนะครับจาก part ที่แล้วนะครับถ้าใครได้ไปดูมานะครับก็ตายอย่างอนาถจริงๆนะครับ เอาละ รอบนี้เราจะไม่ตายแล้ว Let's go โฮโห ไหนอะ เฮ้ย อ้าวเฮ้ย ไหนอะ เฮ้ย จริงๆพี่เลื่อยต้องมาปรากฏตัวตรงนี้ดิ โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเกือบเกือบระวังนะโดนทีเดียวนี่โอ้ยอย่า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 ครับ อาจจะลองเวอร์ไปนับแต่ว่าโดนทีเดียวนี่ตาย คาที่เลยนับขอบอกไว้ก่อน กุญแจครับ กุญแจอยู่ตรงไหนครับ ถ้า เดาไม่ผิดนับมันต้องอยู่ในนี้แน่นอน โอ้โอ้ประตูไถหน้าโอเค ต้องระวังหลังเลยนะครับ เผื่อมันมาข้างหลัง แล้วกุญแจมันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย ฮึบ อ้าว เฮ้ยมีพี่เลื่อยอยู่ก็แสดงว่าต้องมีกุญแจดิ แล้วกุญแจมันอยู่ไหนอะ อ้าวชิป ชิปหายแล้วนับ ไม่มีกุญแจ เฮ้ย มันต้องอยู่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  อ๋อหากระดาษเหรอ <laughs> อ๋องั้นเหรอ โอเคเหลืออีกแผ่นเดียวนับ แผ่นเดียวมันจะอยู่ไหนได้นะ โอเคห้องนี้คงไม่มีแล้วล่ะออกดีกว่านะ อีกแผ่นหนึ่งมันจะอยู่ไหนนะ เปิดสิครับ โอเค เออเดี๋ยว หรือว่ามันจะอยู่ใน ตรงนั้นโอเคเดี๋ยวผมจะลองกลับไปหาอีกทีนะครับ เผื่อว่าจะมีนะครับแต่ก็ ระแวงหลังไว้ก่อนนะพี่เลื่อยมันชอบมาข้างหลังนะครับเป็นเกย์หรือไงก็ไม่รู้นะครับ สวัสดีโอ้กระดาษ ไม่มีเลยเหรอ บ้าน่า เราจะหาจากไหนได้อีกเนี่ย ตรงนี้มีไหม หากระดาษนะครับ เอเดี๋ยวหาบนโต๊ะดีกว่าเผื่อมี อืม เฮ้ย ทำไมมันหายากจังวะ ลุงงี้ไปดูคลิปฝรั่งก่อนเล่นดีกว่าวะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆมีพลังงานบางอย่างนะ ในนี้ต้องมีแน่เลย ไหนกระดาษอยู่ไหน ต้องหาทุกซอกทุกมุมนะเกมนี้แม่งชอบซ่อนของนะ เฮ้กระดาษ ไม่มีนะไม่มีแล้วมันจะอยู่ไหนอะ ผมชักงงแล้วอะ เออมันจะติดอยู่บนผนังหรือเปล่าอะ หาก่อนนับ เป็นไปได้เหรอวะ เฮ้ยมันไม่มีเหรอ พี่เลื่อยก็ไม่ อยู่นะครับ ออกมาจากห้อง มันต้องเจอพี่เลื่อยดิ ปกติแล้วนะครับ โอ้ กระดาษเฮ้ย ไม่มีกระดาษว่ะ แล้วเอากระดาษจากไหนอะ ชิปหายแล้วนะครับ โอ้โอ โอเค โอ้ประตูไถหน้าอีกแล้ว มาแน่ๆครับตอนนี้โอ้โหนั่นไงครับโอ้โอ้โอ้พี่วิ่งไว วิ่งไวกว่าผมอีกนะเนี่ยขนาดตัวอ้วนโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าอย่าอย่า ไอ้เหี้ย ไอ้สัส ตายอีกแล้วนะครับ อะไรวะ เออ ผมก็ว่าผมถอยหลังสุดเลสสุดกำลังแล้วนะ ทำไมมันเป็นงี้ไปได้อะ โอเค อ๋อไม่ได้นะครับเราต้องไปรับ ไอ้กระดาษข้างในก่อนนะครับค่อยมากุญแจ งงเป็นบ้าเลยนะครับ อะไรของมันวะ นี่ไงเกือบไปแล้วนะครับ เกือบไปแล้วนะครับเกือบไปแล้ว อยากจะเอาเลื่อยของมันมาใช้ยังเลย โอเคตายไปซะ เฮ้ยไม่ได้ฟันนี่ <laughs> เดี๋ยวก็ได้ขาด โอเคโอเค อ๋อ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 อะไรอีกเนี่ย โอเคได้หนึ่งละ หรือว่ามันให้เราเอากุญแจ ไปเปิดประตูข้างนอกวะ หรือเปล่าวะ อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ไงกุญแจ อ๋อ แล้วกุญแจมันเปิดห้องไหนเนี่ย โอเคพี่เลื่อยไม่มานะครับ ไม่ใช่นะครับ อ๋อ แล้วมันก็อยู่เนี่ย ชักงงแล้ววะ งงตรงกระดาษแผ่นสุดท้ายเนี่ยมันอยู่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเจอพี่เลื่อยตรงนี้นะครับ มาเลย มาเลย อือหืออือเกือบนะ โอเค ตายไปซะ ทีนี้กระดาษก็จะอยู่ตรงนี้สินะ อืม โอเค อีกแผ่นหนึ่งอะอยู่ใต้โต๊ะหรือเปล่าอะ ต้องหายทั่วนะเกมนี้แม่งกวนส้นตีนนะ แต่ยังคาใจกับห้องนี้ว่ะห้องนี้มันควรจะมีดิ มันควรจะมีดิครับ มันเปิดลิ้นชักได้ไหมเนี่ยลิ้นชัก เปิดไม่ได้นะครับ แล้วกระดาษมันอยู่ไหนอะ กลายเป็นเกม จะเกมออฟฟิศผีสิงนะครับกลายเป็นเกม Slender Man ไปแล้วนะครับต้องหากระดาษโอ้ no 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 โอเคหา หาครบทุกซอกทุกมุมเลยละกันนะครับตั้งแต่ ตอนนี้เป็นต้นไป ฮึบ โอเคเดี๋ยวหาในห้องนี้อีกรอบนะครับ แต่ก็ห้องมันก็แคบเนี่ยหว่าหาแล้วไม่เจอ อืม เนี่ย จริงๆมันให้หากระดาษนะครับกุญแจนั่นไม่เกี่ยวอะไรเลย พาที่แล้วผมไปบอกว่าหากุญแจเฉยเลยนะก็หาแทบตายดิ ไม่เจอเออ อุ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ สายตาหลอกเรานับไม่ใช่นับไม่ใช่ ข้างบนหรือเปล่าอ๋อนั่นมันทางออกนะครับ ทักมั่วแล้วดิ ทุบกระจกไม่ให้แตกไปเลยนะครับ มันจะอยู่บนเครื่องคอมพิวเตอร์หรือเปล่า หรือว่าอยู่อันนี้ ไม่ใช่นะครับ แล้วมันอยู่ไหนอะ ชักงงแล้วเนี่ย เอ๊ะ อะไรวะอ่ะ อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่อ่ะ โอ้เกมหลอนกลายเป็นเกมงงไปแล้วนับหลอนก็กลายเป็นงงได้นะครับ เออแต่ทุกครั้งที่ เราจะเจอกระดาษเนี่ยพี่เลื่อยจะโผล่มาใช่ไหมครับ ซึ่งเราเข้าห้องนี้นะครับแล้วออกมาพี่เลื่อยก็โผล่มานะครับ กระดาษนี้ต้องอยู่ในห้องนี้แน่นอนนะแต่ว่าทำไมมันหาไม่เจอ เดี๋ยว สังเกตนับสังเกต รายละเอียดอืม เดี๋ยวนะเดี๋ยว ผมออกมาแล้วผมเจอพี่เลื่อยอะ กระดาษมันต้องอยู่ในนี้ดิ น่ะได้ยินเสียงพี่เลื่อยข้างนอกแล้วนะครับ เฮ้ย กระดาษอยู่ไหนอะ หรือมันบั๊กวะ แล้วมันจะบั๊กอะไรหลายๆรอบอะไม่ใช่แล้วนะครับ มันต้องอยู่ในห้องนี้เนี่ยแหละ ไหนอะ งงว่ะ เกมอันนี้แม่งอะไรวะ ผมว่าผมจะเลิกเล่นแล้วนะแต่มันก็ใกล้จะจบแล้ว นี่ไงอุ๊มึงฆ่ากูตายกูจำได้ โอ้โหโดนอีกแล้วนะ อย่าให้โดนอีกรอบนึงครับโอ้โอ้โอ้ เคเกือบไปแล้ว เกือบเกือบเกือบตอนนี้สมาธิ สมาธินะครับต้องมีสมาธิอุ๊บ อ๋อ ในการหลบหลีก เออเนี่ย มันโผล่มาครับ กระดาษ อ๋อ เล่นไปเล่นมาชักงงแล้วแล้วเมื่อไหร่เราจะได้ปืน กระดาษมันต้องอยู่ในห้องนี้ดิครับ ท่านผู้ชมช่วยผมคิดหน่อยนะครับว่ามันอยู่ไหน มันต้องอยู่ในห้องนี้ดิ ทำไมไม่มีวะ หรือว่าอ่า ชักงงแล้วเนี่ยมันต้องทำอะไรเนี่ย พังคอมพิวเตอร์พังโน้ตบุ๊กแม่งเลย ไม่มีจริงๆเหรอ อืมโอเคไม่มีก็ไม่มีฮะ อ๋อเปิดประตู <laughs> ไม่อยากจะเชื่อว่าหันหลังก็เปิดประตูได้ หาในห้องน้ำอีกรอบนะครับ ถ้ารอบนี้ไม่มีก็เลิกเล่นแล้วนะครับ อืม ยังไงก็ต้องมีนะครับ ต้องมี โอ้โอ้โอ้โอเค กว่าจะเดินขยับเข้ามาได้นะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะครับเห็นอะไรกระดาษก็ เป็นกระดาษที่เราเก็บหมด ห้องน้ำเนี่ยมีไหม เฮ้ย มันเกี่ยวกันซะเมื่อไหร่อะไม่ใช่นะครับ เหลือห้องสุดท้ายละ ห้องนี้ มีไหมมีไหม ไม่มีเหรอ งงว่ะมันเพราะอะไรกันแน่วะ เฮ้ยอันนั้นปะวะ อันนั้นปะวะ กูเจอแล้ว กูเจอแล้ว เจอแล้ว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 นะครับ ใช่ไหม ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ส้นตีนเลย อุตส่าห์ดีใจ หลอกให้เราดีใจนะครับคุณหลอกดาว เกมส้นตีนเลยวะเนี่ย ยากชิบหายเลย สอง part แล้วนับยังผ่าน ด่านนี้ไม่ได้เลยนับมันใกล้จะจบแล้วนี่หว่า แล้วกระดาษมันอยู่ไหนเนี่ย คงต้องเอ่อ คงต้องไปดูคนอื่นเล่นก่อนนะครับ ไปแบบนี้ไม่ไหวจริงๆนะครับ คงต้องลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขออภัยในความ โง่นะครับ ก็มันยากจริงๆนะครับ เนี่ยจริงๆมันควรจะอยู่ห้องนั้นดีครับหรือว่ามันบั๊กหรือหรือยังไงอ่ะ อ่าโอเคก็ ถ้าชอบนับอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับก็ ใครรู้นับว่ากระดาษอยู่ไหนใครเคยเล่นผ่านมาแล้วก็คอมเมนต์บอกสักนิดนะครับ แต่ว่าคงไม่มีหรอก เกมยากๆอย่างนี้คงไม่เคยมีใครเล่นผ่านหรอก โอเคนะครับก็ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ จะมีไหมเนี่ย ไม่มี